หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่หมูกระทะที่แสนอร่อยด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุนน้ำจิ้มที่กลมกล่อมพร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวันรวมทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาปลาหมึกมีให้
กรินพลชัยยาภิบูล
เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นายกรินทร์พล ชัยยาภิบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเข้าร่วมพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองแม่เหียะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนที่เข้ารับตำแหน่งนายกอย่างเป็นทางการโดยมีชาวบ้านจำนวนมากได้ให้การต้อนรับในบรรยากาศที่อบอุ่นและชื่นมื่นหลังจากนั้นนายกรินทร์พล นายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาได้เดินเข้าอาคารขึ้นไปชั้นสามของอาคารเพื่อเข้าห้องทำงานพร้อมกับนำพระพุทธสิหิงค์เข้าที่แท่นบูชาที่ห้องทำงานของนายก และนายกได้จุดธูปเทียนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลจากนั้นทางพราหมณ์ได้มีการปรับทิศทางของห้องทำงานนเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเสร็จพิธีนายกกรินทร์พลได้เดินลงมาพบปะกับพี่น้องชาวบ้านที่มาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากมีการมอบช่อดอกไม้ของที่ระลึก และถ่ายภาพร่วมกันโอกาสนี้นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะได้พูดย้ำว่าจะเน้นในการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายและทำงานภายใต้สโลแกนที่ว่า เราต้องเปลี่ยนเพื่อแม่เหียะพรุ่งนี้ ที่ดีกว่า และต้องโปร่งใสไร้การคอร์รัปชันและในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาจะมีการแถลงนโยบายและร่วมประชุมสภาอย่างเป็นทางการ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน
สัตย์ซื่อและมือสะอาด ปราศจากคำคอรหาใดๆกลุ่มเพื่อแม่เหียคนยุคใหม่ โปร่งใสไร้คอรับชัน กรินพลชัยยาภิบูลย์มาให้คุณเปลี่ยนพรุ่งนี้ที่ดีกว่ากรินพลเบอร์หนึ่งอาสา มากับกลุ่มเพื่อแม่เหีย